ห้านิสัย ที่มีอยู่กับใครแล้ว สามารถสร้างปัญหาได้ทุกที่ค่ะ ใครในที่นี้บ้างคะที่มีคนใกล้ชิดหรือเคยรู้จักกับคนที่มีความสามารถทางด้านนี้บ้างค่ะไม่ว่าจะไปที่ไหนเธอหรือเขาคนนี้สามารถที่จะก่อเกิดปัญหาหรือว่ามีปัญหาได้ทุกสถานการณ์ทุกๆที่เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้นะคะครูมุกดาจะมาบอกว่าห้านิสัยเนี้ยมีอะไรบ้างค่ะนิสัยที่หนึ่งเลยก็คือ ชอบเฉยๆค่ะ ไม่ยอมรับผิดค่ะหนีปัญหาค่ะและคนประเภทนี้มักแก้ไขปัญหาด้วยวิธีไหนรู้ไหมคะทำเฉยๆมึนๆอื่นๆไม่ตอบคำถามไม่ตอบอะไรทั้งนั้นค่ะเพื่อที่จะให้ปัญหามันเลือนไปหายไปเองค่ะแต่จริงๆแล้วจะบอกแบบนี้ค่ะว่าไอ้การที่ปัญหามันไม่ได้รับการแก้ไขหรือไม่ได้รับคำตอบเนี่ยมันไม่เคยหายไปหรอกนะคะ แต่เพียงแต่ว่ามันไปรอเวลาหรือบ่มเพาะให้ตัวมันใหญ่ขึ้นและปัญหาจะก่อเกิดความใหญ่โตขึ้นค่ะมันจะทำให้เราแก้ยากขึ้นแค่นั้นเองค่ะ สองเลยก็คือ โทษคนอื่นค่ะ เพื่อเอาตัวรอดค่ะคนส่วนใหญ่มักชอบโทษคนอื่นค่ะเพราะการโทษคนอื่นมันเป็นเรื่องง่ายค่ะแล้วตัวเขาเองก็จะรอดพ้นจากปัญหานั้นหรือรอดพ้นจากการเป็นนักโทษหรือเป็นผู้ผิดในปัญหานั้นๆค่ะ แต่คุณรู้ไหมคะว่าถ้าคุณหัดโทษตัวเองบ้างมันจะทำให้คุณเป็นคนที่เก่งขึ้นพัฒนาขึ้นเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายอมรับว่าเราผิดอะค่ะเราจะพยายามหาทางแก้ไขเรียนรู้กับมันและหาทางออกหาวิธีการมันจะทำให้ตัวเราอะค่ะเก่งขึ้นในทุกๆวันอย่าลืมข้อนี้ไปแล้วนะคะข้อสามเลยก็คือไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นค่ะ คนประเภทนี้ค่ะเวลามันจะตัดสินอะไรร่วมกันหรือว่าจะตัดสินใจอะไรร่วมกันหรือตัดสินใจหาทางออกร่วมกันมันค่อนข้างยากแล้วก็เหนื่อยใจมากค่ะเวลาเราจะลงมติอะไรเนี่ยเขาจะไม่ยอมเห็นด้วยกับความเห็นหรือว่าข้อแก้ไขหรือทางออกของคนอื่นที่ดีกว่าเลยค่ะเขาจะยึดติดแต่ว่าทางออกของเขาดีที่สุดค่ะเพราะฉะนั้นเราจะรู้สึกเหนื่อยใจแล้วก็มีปัญหากับคนประเภทนี้มากเลยค่ะว่าเราจะทำยังไงให้เขายอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นหรือทางออกของคนอื่นซึ่งมันดีกว่าทางออกของของเขาค่ะ ข้อสี่เลยก็คือปากหวานก้นเปรี้ยวค่ะ พูดไม่ตรงกับใจค่ะคนประเภทนี้ก็ยากลำบากเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างทำให้เกิดปัญหาจากคำพูดของเขาได้มากมายเลยทีเดียวค่ะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาชมเราพอลับหลังไปเขาอาจจะด่าเราก็ได้ค่ะ หรือวันหนึ่งที่เขาคุยกับเราแบบนี้แต่เขาไปคุยกับคนอื่นอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้ค่ะมันอาจจะทำให้เกิดความร้ายแรงหรือผลกระทบต่อชีวิตเราได้แบบมหาศาลเหมือนกันค่ะและนิสัยที่ห้าเลยก็คือนิสัยที่แบบไม่จริงใจค่ะ ติฉินนินทาแล้วก็ใส่ร้ายคนอื่นค่ะ นิสัยนี้ก็ค่อนข้างก่อเกิดปัญหาได้มหากาพย์หรือว่ายิ่งใหญ่เหมือนกันค่ะ เนื่องจากว่าคนประเภทนี้เวลาคุยกับเราก็ดีค่ะ ต่อหน้าดี แต่ลับหลังกลับเอาเราไปใส่ร้ายต่างๆนานา มันทำให้เกิดการทะเลาะกันโดยแบบบางทีอ่ะไม่ได้มีอะไรกันเลย แต่ก็ทะเลาะกันแล้วก็เกลียดกันไปเลยก็มีค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะ ลองไปสำรวจดูค่ะว่าคนรอบข้างเราหรือว่าคนใกล้ชิดเราณปัจจุบันเนี่ยมีใครมีห้านิสัยนี้อยู่ในตัวบ้างค่ะ อย่าเพิ่งเลิกคบไม่ได้บอกให้เลิกคบทันที แต่ถ้าคุณรักเพื่อนจริงๆ หรือรักเขาจริงๆ หรือรักเธอจริงๆเนี่ย กรุณาบอกเขาตรงๆค่ะว่านิสัยที่เขามีอยู่เนี่ยมันทำให้ก่อเกิดหรือว่าเกิดผลเสียอะไรบ้าง แล้วเขาสามารถเปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุงมันได้ไหม แต่ถ้าคนคนนั้นไม่สามารถที่จะปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงได้ ก็แนะนำให้คุณตัดเขาออกจากชีวิตค่ะ เพราะมันจะทำให้คุณเดินต่อหรือไปข้างหน้าได้แบบง่ายขึ้น ไม่ต้องตามมาแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในทุกๆครั้งค่ะ ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์พิมพ์คำว่ามีประโยชน์ในคอมเมนต์นะคะ คิดให้สำเร็จกับครูมุกดา มุกดา Miracle Maker